แกงส้มกุ้งมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ดูใกล้ๆ อร่อยมากทุกคน มาจ้ากินข้าวกัน สวัสดีทุกคนอยู่กับยัยณาสวิตฟรีเดย์เหมือนเดิม วันนี้ก็เข้าครัวทุกคนจะพาทุกคนเข้าครัว วันนี้ก็จะทำเมนูแกงส้มผักกาดขาว ใส่ ใช้ปลาทูน่า ตำรวมกับพริกแกงเนาะแล้วก็ ใส่กุ้งไปสักนิดนึง เพราะว่า ของทะเลกินยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าแพ้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าครัวกันทำเมนูแกงส้ม ดูซิว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ อากาศไม่ดีทุกคนก็เลยอยู่ในบ้านแล้วก็ ทำอาหารเนาะสิ่งแรกคือผักกาดขาวทุกคนแล้วก็ จะมีหัวไชเท้าอยู่ด้วยนิดนึง ผักกาดขาวก็ ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราแกงไปผักกาดขาวก็น่าจะยุบลงเนาะ แล้วก็ มีกุ้ง 6-7 ตัวทุกคนไม่เยอะมาก แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก แล้วก็อันนี้คือพริกแกงส้มที่โขลก รวมกับ กะปินิดนึงแล้วก็ ปลาทูน่ากระป๋อง เพราะว่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์มันหาปลาสดมันก็ยากเนาะทุกคนมีแต่แช่แข็ง ก็ใช้ปลาทูน่าก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มน้ำไว้ เอาเลยเดี๋ยวเราลงมือกันเลยจ้า <coughs> ขั้นแรกเราก็รอให้น้ำเขาเดือดก่อนนะทุกคน เริ่มเดือดแล้ว ยายนาจะใส่น้ำไปนิดเดียวเพราะว่าเผื่อว่าน้ำในผักกาด จะออกมาจากผักกาดที่เราล้างเนาะ แล้วยายนาก็จัดการใส่ เครื่องแกงลงไปเลย พริกเป็นพริกขี้หนูสวนนะทุกคน สีไม่แดงแต่ว่าเผ็ด เผ็ดมาก เขาเดือดละแล้วก็คน หรี่ไฟลงนิดนึง จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็รอน้ำล้างครกใส่ น้ำล้างครกเทลงไป คิดว่าทุกคนน่าจะทำเหมือนกันหมด จดจำมาจากบรรพบุรุษเนาะ อะไรที่อยู่กับครก เราก็ต้องล้างครกแล้วก็เอาน้ำมาเทลงหม้อเหมือนเดิม คือไม่ได้เอาทิ้งเนาะทุกคน เขาก็จะเริ่มเดือดแบบนี้ เนื้อปลาทูน่าเยอะมากทุกคน ก็คือ1กระป๋องอะเนาะ200 กรัม คิดว่าน่าจะเติมน้ำอีก แต่เดี๋ยวรอดูน้ำจากผักกาดก่อน ผงนัวไปครึ่งช้อน ช้อนเล็กทุกคน ผงปรุงรส กะเอา ไม่ต้องใส่เยอะ ผงชูรสดีรสอร่อย ใส่เกลือไปนิดเดียว ก็ น้ำปลาเนาะทุกคน น้ำปลา ใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะทุกคน แต่ยายนาใช้น้ำตาลมะพร้าว ให้เขามีรสชาติแบบกลมกล่อมนิดเดียว น้ำตาลมะพร้าว หรี่ไฟลงนิดนึง ทีนี้ว่าแกงส้มรุ่นใหม่ทุกคน แล้วแต่คนชอบ แต่ยายนาว่าถ้าใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงมันจะทำให้กลมกล่อม ปกติเขาก็ไม่ใส่กันนะ น้ำปลาร้า แต่ลองดู เพราะว่าเคยใส่แล้วรสชาติอร่อยมาก สักพักเดี๋ยวเราจะ ใส่ผักกาดลงไปทุกคน เดี๋ยวเราค่อยชิมรสอีกทีนึงว่า รสชาติเขาจะเป็นยังไง หลังจากที่เราใส่ผักกาดเพราะว่าผักกาดเขามีน้ำ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่เดี๋ยวเขาก็ยุบตัวลงทุกคน ค่อยๆยุบตัวลง ยายนาว่าน้ำน้อยไป จะใส่น้ำอีก ใส่นิดเดียวพอ ครึ่งขัน พอผักกาดเริ่มยุบตัวลงเราก็ใส่เพิ่มลงไปอีกทุกคน เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆยุบตัวลง โหหม้อเริ่มเลย กิน3 วัน 4 วันจะหมดหรือเปล่า แล้วเราก็ค่อยๆคนเขา เอาด้านล่างขึ้นมา ผักกาดสดมาก ช่วงนี้ผักกาดราคาไม่แพงทุกคน ซื้อมาต้มกินกับน้ำพริกก็ได้ เอามาแกงส้มก็ดี หม้อยายนาเล็กไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ยุบลงเขาค่อยยุบลงเรื่อยๆ เริ่มมีสีสันละ แกงส้มของยายนาจะเป็นแกงส้มพริกแกงใต้ออกสีเหลืองๆนะทุกคนเพราะว่า ยายนาชอบใช้พริกแกงใต้ มันจะไม่ เหมือนพริกแกงส้มภาคกลางบ้านเราเนาะจะออกสีแดงๆส้มๆเนาะ แต่อันนี้จะออกสีเหลืองๆทุกคนดูน้ำพริกแกงเนี่ย แกงหน่อไม้เปรี้ยวก็อร่อยแกงส้มหน่อไม้เหมือนทางภาคใต้ทำ ยายนาชอบกินอาหารทางภาคใต้เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง รอให้เขาเดือด เดี๋ยวเขาว่ากัน เขาเริ่มยุบตัวลงแล้วทุกคน แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้แป๊บนึง ปิดฝาหม้อไว้ ให้เขาเดือด รอสักพัก ช่วงรอเดือดเราก็ ล้างครกล้างกะละมังก่อน แกงส้มต้องหุงข้าวเจ้าร้อนๆทุกคนกินอร่อย น้ำมะขามก็ใส่น้ำมะขามเพิ่ม สีสันน่าทานมากทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู ออกสีเหลืองๆเหมือนพริกแกงเป็นพริกแกงใต้ทุกคน ผักยุบตัวลงแล้ว พริกแกงใต้จะออกสีเหลืองประมาณนี้ทุกคนเพราะว่า คนละแบบกับภาคกลางเนาะ เนี่ยสักพักก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งลงไป ซึ่งกุ้งอ่ะยายนาลวกไว้แล้วล่ะเพราะว่า กลัวเขาจะคาวถ้าเราใส่ไปสดๆก็เลยลวกนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใส่รวมกับผัก ผักเริ่มสุกละก็ เทกุ้งลงไปเลย ใส่กุ้งแค่พอเป็นพิธี แล้วก็รอให้เขาเดือดให้เขาสุกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วทุกคน มาดูกันเดือดแล้วทุกคน โอ้ กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย สีสันน่ารับประทานมากสุกแล้วทุกคน โอ้น้ำผักกาดออกมาเยอะมาก <laughs> แต่ก็โอเคแหละเพราะว่าปลาทูน่า ของเรามัน รู้สึกว่า น้ำจะเข้มข้นมาก ปิดไฟเลยเพราะว่า เดี๋ยวผักเราจะสุกเกินไป ทุกคนดูดิ ดูตัวกุ้ง กุ้งลดราคาทุกคน กุ้งก็ตัวใหญ่มาก หุงข้าวร้อนๆทุกคน ต่อจากนี้ยายนาก็จะใส่มะขามเปียก เดี๋ยวจะขอชิมดูแป๊บนึง มะขามเปียกเราจะมีเม็ดทุกคนก็เลยต้องกรอง พอดีซื้อมะขามเปียกแบบมีเม็ดอ่ะเขาไม่ได้แกะเม็ดให้ยายนาก็ไม่ได้ดู เดี๋ยวเขาก็ละลายออก มะขามเปียกละลายแล้ว ขั้นตอนเราใส่น้ำมะขามเปียกนี่ยายนาปิดไฟไปแล้วนะทุกคน โอเคละ ก็คนอีกนิดนึง โอ้กินได้หลายวันเลย เรียบร้อยทุกคนตักเสิร์ฟใส่จาน มาแล้วทุกคนดู แกงส้มกุ้งมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ดูใกล้ๆลองแกงดูนะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก นี่ มากินข้าวด้วยกันจ้ะทุกคน เดี๋ยวลองชิมแป๊บนึง ร้อนๆเลยทุกคน อีกคำหนึ่ง อร่อยมากทุกคน มาจ้ากินข้าวกัน คลิปนี้ยายนาก็มีแค่นี้เนาะทุกคน แค่เรามาทำแกงส้มกินกัน เพราะว่าวันนี้ออกจากบ้านไม่ได้เลย ฝนตกทั้งวันแล้วก็จากอากาศ 20 กว่าองศา วันนี้ก็เหลือ 6-7 องศา ก็คือหนาวหนาวลงมาทันที ก็อุณหภูมิแบบวูบลงมาเนาะ ก็เลยแบบ จะทำอะไรก็ไม่ได้ ปลูกผักในสวนอะไรก็ไม่รู้ว่าจะตายหรือจะยังหรือจะอยู่ ต้องลงไปดูในสวนอีกทีหนึ่ง คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะอากาศดีขึ้นทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวยังไงยายนาขอตัวไปกินข้าวกันเนาะ ไปกินข้าวกับยายนากันจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า